เราจะมาเรียนกันเรื่องการคูณกับ 1 และ 0 การคูณกับ 1 และ 0 จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ ว่ายังไงคะนักเรียน เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอนะคะ มาดูก่อนนะคะ อย่างแรก 0 กับการคูณนะคะ 0 กับการคูณเป็นยังไงมาดูค่ะ มีขวดโหล มีขวดโหลอยู่3ใบนะคะ มีขวดโหลอยู่3ใบ แต่ไม่มีอะไรอยู่ในขวดโหลเลย เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ คือ จำนวนขวดโหล ในจำนวนขวดโหลที่1แต่ไม่มีอะไรในขวดโหล เขียนแทนด้วย0นะคะ ขวดโหลขวดที่2ไม่มีอะไรอยู่ในขวดโหล เขียนแทนด้วย0นะคะ ขวดโหลใบที่3ไม่มีอะไรอยู่ในขวดโหลนะคะ เขียนแทนด้วย0 0บวกกัน3ครั้ง0บวก0บวก0เท่ากับ0เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้3คูณ0เท่ากับ0ดูตัวอย่างที่2ค่ะ มีจานอยู่2ใบ แต่ว่าในจานไม่มีอะไรเลยนะคะ มีจานอยู่2ใบ แต่ว่าในจานไม่มีอะไรเลยนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้0บวก0เท่ากับ0 0แรกคือจานใบแรกค่ะ ไม่มีของอยู่ในจานเท่ากับ0 0ตัวที่2ก็คือจานใบที่2นะคะ ไม่มีของอยู่ในจานเท่ากับ0เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้2คูณ0เท่ากับ0ขา นักเรียนว่ายังไงคะ ทีนี้ เราก็จะสรุปได้ว่าถ้านำเลข0มาคูณกับตัวเลขอะไรก็ตามจะได้เท่ากับ0นะคะ สรุปได้ว่านำเลข0คูณกับอะไรก็ตามจะได้เท่ากับ0นั่นเอง0คูณกับจำนวนใดๆผลคูณเท่ากับ0นะคะนำ0คูณกับ100ก็ได้เท่ากับ0นะคะ นำ0คูณกับ5ก็ได้เท่ากับ0ทีนี้มาดูเลขต่อไปค่ะ1กับการคูณ1กับการคูณนะคะ มีขวดโหลอยู่3ใบ แต่ละใบมีหัวใจอยู่1ดวงนะคะ มีขวดโหลอยู่3ใบ แต่ละใบมีหัวใจอยู่1ดวงขวดโหลใบที่1เขียนแทนด้วยเลข1นะคะแทนหัวใจเลขใบที่1ขวดโหลใบที่2นะคะมีหัวใจ1ดวงเขียนแทนด้วยเลข1ขวดโหลใบที่3มีหัวใจอยู่1ดวง เขียนแทนด้วยเลข3 1บวก1บวก1เท่ากับ3
หน้าไหนคะ
ดูสไลด์ในจอก่อนค่ะยังไม่เปิดหนังสือค่ะ ดูสไลด์ในจอก่อนนะคะยังไม่เปิดหนังสือนะคะ แล้วก็ปิดไมค์ด้วยค่ะ จากขวดโหลใส่หัวใจนะคะขวดโหล3ขวดใส่หัวใจโหลละ1ขวดเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้3คูณ1เท่ากับ3 3คูณ1เท่ากับ3ครูหลุดไปนะคะ ครูหลุดไปเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอและอธิบายใหม่นะคะ ดูนะคะ1กับการคูณ มีขวดโหลอยู่3ใบ แต่ละใบมีหัวใจอยู่1ดวง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก1บวก1บวก1เท่ากับ3โดยที่1ตัวแรกนะคะ คือหัวใจดวงสีส้มในขวดโหล 1ตัวที่2แทนหัวใจสีม่วงในขวดโหลนะคะ1ตัวที่3แทนหัวใจสีเหลืองในขวดโหลนะคะ ใครยังไม่ได้ปิดไมค์ปิดไมค์ด้วยนะลูก จะได้ไม่เกิดเสียงสะท้อน อะไรนะคะ
คุณครูหนูหลุดอีกแล้ว
อะไรนะลูก หน้าจอมืดอยู่เหรอคะ
มาแล้วมา
อ๋อหน้าจอมาแล้ว
ฮะ ใช่ใช่
เป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ เป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ วันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะลูกนะ
นี่เลยยังไปถึงนู่นอยู่เลยต้องช้าๆหน่อย
ดูนะคะจำนวนสิ่งของในขวดโหล1บวก1บวก1เท่ากับ3นะคะ1ตัวแรกแทนหัวใจสีส้มในขวดโหลใบที่1 1ตัวที่2แทนหัวใจสีม่วงในขวดโหลใบที่2 1ตัวที่3แทนหัวใจสีเหลืองในขวดโหลใบที่3นะคะเขียนได้เป็น1บวก1บวก1เท่ากับ3เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้3คูณ1เท่ากับ3 3มาจากไหน3มาจากขวดโหล3โหลค่ะขวดโหล3ขวดนะคะ หรือเลข1 3ตัวในลูกจำนวนนับของตัวเลขเนี่ยค่ะจำนวนครั้ง เลข1แทนหัวใจ1ดวงที่อยู่ในแต่ละโหลนะคะ3คูณ1เท่ากับ3ทีนี้มาดูภาพข้างล่างค่ะมีจานอยู่2ใบ แต่ละใบมีไข่ดาวอยู่1ฟองนะคะจานใบที่1มีไข่ดาวอยู่1ฟอง จานใบที่2มีไข่ดาวอยู่1ฟองเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกแทนจำนวนไข่ดาวในจานได้1บวก1เท่ากับ2เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้2คูณ1เท่ากับ2 2มาจากจำนวนจาน2ใบนะคะ1คือไข่ดาวที่อยู่ในจานมีจานละ1ใบ1ฟองนะคะ ก็คือเขียนได้เป็น2คูณ1เท่ากับ2นะคะจากภาพนี้นะคะจะสรุปได้ว่า เอาเลข1คูณกับจำนวนใด ก็จะได้ผลคูณเท่ากับจำนวนนั้น นะคะ เอาเลข 1 คูณกับจำนวนใดๆ ผลคูณจะเท่ากับจำนวนนั้น
ไม่เห็นหน้า
ใจเย็นๆนะคะ ใครไม่เห็นหน้าจอรอสักนิดค่ะ วันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ ทีนี้ สรุปครูสรุปอีกครั้งนะคะ ครูสรุปอีกครั้ง เอาเลข 0หน้าจอครู
ปกติ
เอาเลขสรุปนะคะ เอาเลข 0 คูณกับจำนวนใดๆ ผลคูณจะเท่ากับ 0 แต่ถ้าเอาเลข 1
หนูขอโทษค่ะสัญญาณเน็ตหนูมันหลุดเลยเข้าบ้าน
ค่ะ เอาเลข 0 คูณกับจำนวนใดๆ ผลคูณเท่ากับ 0 แต่ถ้าเอาเลข 1 คูณกับจำนวนใดๆ ผลคูณจะเท่ากับ 1 นั่นเองขอโทษค่ะ ผลคูณจะเท่ากับจำนวนนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันเพื่อความเข้าใจดีกว่าค่ะ ตอนนี้ทุกคนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมา แล้วเปิดหน้า 159 ค่ะ หยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมาแล้วเปิดหน้า 159 ค่ะ
ครูเปิดหน้าเท่าไหร่แล้ว
159 ค่ะ
ผมทำแล้วครับ
คนที่ทำแล้วเดี๋ยวตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมๆครูนะคะ พร้อมหรือยัง ใครพร้อมแล้วทำสัญญาณมือโอเคหน่อยค่ะ ใครพร้อมแล้วทำสัญญาณโอเคหน่อยค่ะ โอเค เริ่มจากข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ 1 คูณกับ 2 1 คูณกับจำนวนใดๆจะได้เท่ากับจำนวนนั้นนะคะ ฉะนั้น 1 คูณกับ 2 ได้เท่ากับ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 3 คูณกับ 0
ครูครับครูขาหน้าที่
อะไรนะ
อะไรนะคะนักเรียน
ครูขาหน้าที่ เท่าไหร่คะ
หน้าที่ 159 ค่ะ 159
อันดาอันดา
ข้อที่2นะคะ3คูณกับ0นะคะ จำนวนอะไรคูณกับ0ก็จะได้0นะคะ
ขอภาพไป
อะไรนะลูก ข้อที่3ค่ะ5คูณกับ0นะคะ จำนวนใดๆคูณกับ0จะได้0ฉะนั้นข้อที่3ตอบ0ค่ะ ข้อที่4ค่ะ4คูณกับ1จำนวนใดๆคูณกับ1จะได้เท่ากับจำนวนนั้นนะคะ ฉะนั้นข้อที่4ตอบ4ค่ะ
พี่สีนาป2/3ค่ะ
เดี๋ยวเอาใบงานใหม่
เดี๋ยวงาน
ในตะกร้าเขียว ข้อที่5ค่ะ0คูณกับ10 0คูณกับ10นะคะ จะได้0
ครูขาหน้าที่กี่คะ
159ค่ะ เปิดหน้า159นะคะ ข้อที่6ค่ะ13คูณกับ0ค่ะ13คูณ0ได้0นะคะ
ครู
ว่ายังไงคะนักเรียน ว่ายังไงครับลูกนักเรียนที่พูดเมื่อกี้มีอะไรเอ่ย
ข้อสี่
ข้อไหนนะคะ
ข้อสี่ครับ
ข้อ4 4คูณ1ได้เท่ากับ4ค่ะดูหน้าจอครูประกอบไปด้วยนะคะ ข้อที่7ค่ะ1คูณกับ11นะคะ1คูณจำนวนใดๆจะได้เท่ากับจำนวนนั้นฉะนั้นข้อที่7ตอบ11ค่ะ ต่อไปข้อที่8นะคะ15คูณกับ1นะคะ1คูณกับจำนวนใดๆได้เท่ากับจำนวนนั้นนะคะ ฉะนั้นข้อที่8ตอบ15ค่ะ ต่อไปข้อที่9ค่ะ12คูณกับ1นะคะ1คูณกับจำนวนใดๆจะได้เท่ากับจำนวนนั้น
ใจได้ค่ะ
ฉะนั้นข้อที่9ตอบ12นั่นเอง ต่อไปข้อที่10นะคะ1คูณกับจำนวนใดๆเท่ากับจำนวนนั้น
คะ คุณครูคะ
ขา
หนูไม่เห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์ค่ะ
ไม่เห็นหน้าจอที่ครู
หนูไม่เห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์ค่ะ
ใจเย็นๆนะคะลูกวันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่โรงเรียนไม่ดีนะคะหนูรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ อ้าว1คูณกับ21
คุณครู
ได้เท่ากับ21นะคะ
ทำเสร็จแล้วค่ะ
อ้าว เป็นยังไงคะลูก
สองค่ะ ไม่ทันข้อหกกับ คุณครู หน้าไหนคะ
หน้า159ค่ะ หน้า159นะคะ
ครูคะไม่ทันข้อสองครับ
ไม่ทันข้อ 2
ไม่ทันข้อหนึ่งค่ะพอดีว่าหนู เก็บโทรศัพท์มาค่ะ
ปิดไมค์ด้วยค่ะคนที่ชื่อแป้งอะค่ะ 2/1อะค่ะ
หนูไม่ทันข้อหนึ่งค่ะ
ไม่ทันหมดอะ
ไม่เห็นหน้าจอครับ
ไม่เห็นหน้าจอนะครับ ตอนนี้ครูยังไม่ได้แชร์หน้าจอ
หนูก็ไม่เห็นหน้าจอค่ะ
ตอนนี้ครูยังไม่ได้แชร์หน้าจอนะคะ ครูเปิดเข้ามาเพื่อดูสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอใหม่เริ่มตั้งแต่ข้อ1ใหม่เลยนะ
ค่ะ
ข้อที่1ดูค่ะ1คูณกับ2นะคะ ตามนิยามคือ1คูณกับจำนวนใดๆจะเท่ากับจำนวนนั้นฉะนั้น1คูณ2ได้เท่ากับ2นะคะ ตอบ2ค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะ3คูณกับ0ค่ะ ตามนิยามนะคะ0คูณกับจำนวนใดๆจะได้เท่ากับ0ฉะนั้นข้อนี้คือได้เท่ากับ0นั่นเอง ข้อ3นะคะ5คูณกับ0 0คูณกับจำนวนใดๆจะได้เท่ากับ0นะคะ ข้อที่4 4คูณกับ1ค่ะ4คูณกับจำนวน1คูณกับจำนวนใดๆจะได้เท่ากับจำนวนนั้นนะคะ ฉะนั้นข้อที่4ตอบ4ค่ะ ข้อที่5นะคะ0คูณกับจำนวนใดๆจะได้เท่ากับ0ฉะนั้นข้อที่5ตอบ0ค่ะ ข้อที่6ค่ะ13คูณกับ0นะคะ0คูณกับจำนวนใดๆจะได้เท่ากับ0ฉะนั้นข้อที่6ตอบ0ค่ะ ต่อไปข้อที่7นะคะ1คูณกับ11นะคะ1คูณกับจำนวนใดๆจะได้เท่ากับจำนวนนั้น ฉะนั้นข้อที่7ตอบ11 ค่ะ
ฉะนั้น ข้อที่7ตอบ11ค่ะ
ปิดไมค์ด้วยนะคะ
ปิดไมค์ด้วยนะคะ
จะได้ไม่เกิดเสียงสะท้อนนะคะ
จะได้ไม่เกิดเสียงสะท้อนนะคะ
ข้อที่8
ข้อที่8
15คูณ1ได้เท่ากับ 15
15คูณ 1ได้เท่ากับ15
เพราะว่า 1 คูณกับจำนวนใดๆจะได้เท่ากับจำนวนนั้นค่ะ
เพราะว่า กับจำนวนใดๆจะได้เท่ากับจำนวนนั้นค่ะ
เนี่ยคนนี้ไม่ปิด
เนี่ยคนนี้ไม่ปิดไมค์
ตรง
ภูริคะภูริปิดไมค์หน่อยลูก
ภูริปิดไมค์หน่อยลูก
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 แตะหน้าจอหนึ่งครั้ง
แต่ที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะคะจะมีสัญลักษณ์รูปไมค์แล้วหนูก็
ไมค์และหนูก็
จิ้มที่รูปไมค์ค่ะจะปิดเสียง
จิ้มที่รูปไมค์ค่ะเสียง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร ดูนะขอโทษ
ข้อที่9นะคะ12คูณ1นะคะ1คูณกับจำนวนใดๆจะได้เท่ากับจำนวนนั้นฉะนั้นข้อที่9ตอบ12นะคะ ข้อที่10ค่ะ1คูณกับ21 1คูณกับจำนวนใดๆจะได้เท่ากับจำนวนนั้นฉะนั้นข้อที่10ตอบ21ค่ะ ทันไหมคะ
ครูค่ะหนูไม่ทันค่ะ
เดี๋ยวครูขยายหน้าจอให้นะคะ
ไม่ทันค่ะ
ครูขยายหน้าจอให้ เห็นหน้าจอไหมคะ เห็นหน้าจอไหมคะ
ค่ะ
เห็น
อันดาปิดไมค์ค่ะ
อันดาปิดไมค์ด้วยนะคะ
ครูส้มสอนภาษา
แป้งปิดไมค์ค่ะแป้ง
ไทย
เดี๋ยวชั่วโมงถัดไป 11 โมงนะคะ จะเรียนกับคุณครูส้มนะคะ
เตรียมหนังสือภาษาบาลีด้วย
คุณครูค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเก่งมาก
ค่ะ
วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ มีการบ้านหน้า 160การบ้านหน้า 160 มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำทั้ง 10 ข้อนี้นะคะ เป็นการบ้าน โอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคครับ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เราต้องใช้การทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ
โอเคครับ โอเค เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมทำการบ้านหน้า 160 นะคะ
หน้าไหนถึงหน้าไหนคะ
การบ้านหน้า 160 ค่ะ การบ้านหน้า 160 นะคะ